สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ RESdevCH Channel กันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาทำการแกะกล่องรีวิวกันนะครับผมโดยที่วันนี้นะฮะสินค้าที่อยู่ข้างหน้านะครับมันคือ Tsunami เอ็ม เค หกแปด Max นั่นเองนะครับมันคือคีย์บอร์ดที่มี keycap อยู่ หกสิบแปด ปุ่มนั่นเองนะครับเป็น Professional Mechanical Gaming Keyboard นั่นเองนะครับนี่เขาเขียนติดไว้ข้างกล่องนะครับ เอ็ม เค หกแปด Max นะครับผมมันจริงๆมันจะมีหลายๆรุ่นนะครับแต่ว่าตัว Max เนี่ยก็คือ หกสิบแปด ปุ่มนะครับ หกสิบแปด Max นั่นเองนะฮะด้านบนนะครับตัวเขาก็จะโชว์ตัวคีย์บอร์ดนะครับเป็นสีดำแบบนี้นะครับโดยด้านบนนะครับจะมีการระบุว่าตัวนี้นะครับเป็น Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับผมแล้วก็มี Wireless นะครับ สองจุดสี่ กิกนะครับผมแล้วก็เป็นพอร์ต Type C นะครับแล้วก็มี อาร์ จี บี ด้วยนั่นเองนะฮะด้านล่างก็เขียนว่า Tsunami หกสิบแปด Key Professional Mechanical Gaming Keyboard นั่นเองนะครับเป็นสีดำแบบนี้นะฮะด้านบนนะครับก็จะมีตัวสัญลักษณ์ต่างๆนะครับที่บอกว่าตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับก็จะเป็นรองรับหลายๆอุปกรณ์นั่นเองนะฮะแล้วตัวสวิตช์นะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับเป็น keycap แบบเต็มนะครับผมแล้วก็มีไฟนะฮะรองรับแบบสายแล้วตัวสายก็ใช้ชาร์จได้นะครับเป็น Type C นะครับมีไฟ อาร์ จี บี นะครับมีปุ่ม Multifunction นะครับผม Wi-Fi หกเอ่อ สองจุดสี่ กิกนะครับแล้วก็ Bluetooth นั่นเองนะฮะรองรับด้วยนะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับจะเป็นชื่อรุ่นชื่อโมเดลนั่นเองนะครับเป็น Tsunami เอ็ม เค หกแปด Max นั่นเองนะครับ หกสิบแปด Key Professional Mechanical Gaming Keyboard นี่นะฮะโมเดลตัวนี้นะครับเป็น Outemu นะครับ เอ็ม เค หกแปด Max นั่นเองนะครับ Panel Color นะครับเป็น Cement Gray นะครับตัว Body นะครับตัว Body Material เป็น เอ บี เอส นะครับ Plastic เอ บี เอส นั่นเองนะฮะตัวนี้นะครับเป็น Outemu Mechanical นะครับ Mechanical Switch นะครับมี Blue Red และก็ Brown นั่นเองนะครับโดยตัวนี้นะครับจะเป็นสี Blue นั่นเองนะครับเป็น Outemu Mechanical Switch Blue นั่นเองนะฮะแต่ว่ายังมีตัว Red Switch แล้วก็ Brown Switch ด้วยนะครับผมตัว Key เนี่ยรองรับอยู่ ยี่สิบ ล้านครั้งนะครับผม Temperature ใช้ได้ถึง สี่สิบห้า องศานะฮะแล้วก็ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับตัว Color Number อยู่ที่ สิบห้า นะครับน่าจะเป็นโหมดไฟนะครับ Lighting เป็น อาร์ จี บี แล้วก็มีใช้ได้ทั้งสาย Bluetooth ห้าจุดศูนย์ แล้วก็ Wireless สองจุดสี่ กิกนะครับผม แล้วก็ตัวสายนะมีความยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผม แล้วก็ System ที่รองรับนะครับ Windows นะครับ แล้วก็ Mac Linux แล้วก็ Android นะครับ ก็คือรองรับทุกอันเลยนะฮะ สามารถใช้งานได้ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับ ราคาของคีย์บอร์ดตัวนี้ราคาไม่แพงเลยนะครับพันหน่อยๆนะครับพันสองเองนะครับพันสองกว่าๆนะครับผมก็สามารถซื้อใช้ได้แล้วนะครับเป็นแบบไร้สาย wireless นะครับเป็นแบบไร้สายด้วยนะฮะ ด้านในนะครับสิ่งที่เราพบนะครับก็จะเจอกับชิ้นนี้นี่ครับเป็น Operation Manual นะครับหรือว่าคู่มือนั่นเองนะครับ มีภาษาไทยนะครับนี่มีเข้าสู่โหมดนี่ สองจุดสี่ กิกนะครับมีภาษาไทยด้วยนะฮะสามารถเพื่อเอาไปใช้งานแล้วก็อ่านง่ายๆนะครับมีภาษาไทยนะฮะ เปลี่ยนสวิตช์เปลี่ยนสีไฟอะไรเนี่ยเพิ่มความสว่างลดความสว่างนะครับมีเพิ่มความเร็วเร่งความเร็วของไฟมีอะไรให้เล่นอีกมากมายสามารถปิดไฟได้ด้วยนะครับกล่องขวา กล่องอะไรเขาเขียนว่า Accessory Pack นะครับเป็นชุดอุปกรณ์เสริมนะครับดูกันว่ามีอะไรบ้างโอเค ตัวสีดำนะครับเป็นตัวถอด Keycap นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเหล็กๆตัวนี้นะครับอันนี้เอาไว้ถอดตัวเขาเรียกว่าสวิตช์นั่นเองนะฮะสามารถเปลี่ยนได้นะครับโดยมันมีตัวสวิตช์นะครับแถมอยู่อีกอย่างละสี่ตัวนะครับเป็น Red Switch แล้วก็ Brown Switch นะครับอย่างละสี่ตัวก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับ อันนี้มีให้มาแค่อย่างละสี่ตัวนะครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อ Brown Switch เอ้ยถ้าเกิดคุณซื้อ Blue Switch นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อเอ่อสวิตช์ตัวอื่นก็จะแถมตัว Blue Switch ไปให้กับอีกสีหนึ่งนะครับที่ไม่ได้อยู่ในคีย์บอร์ดเรานั่นเองนะฮะอ่ะมาดูในส่วนของคีย์บอร์ดกันเลย คีย์บอร์ดเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นสี Blue Switch แบบนี้มีน้ำหนักพอสมควรสีไม่ได้ออกดำนะครับมันจะออกเทาๆหน่อยนะน้ำหนักมีน้ำหนักอยู่พอประมาณนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นตัวฐานตั้งตรงนี้นะครับเอาไว้ตั้งคีย์บอร์ดนะครับด้านล่างก็จะเป็นยางนะครับแล้วก็จะมีตัว ที่เสียบนะครับตัว wireless นั่นเองนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถแกะใช้แล้วก็อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ on off นะครับผม นี่อันนี้ก็ตัวนี้นะครับจะเป็น blue switch นะฮะ แต่มันก็จะมีตัว brown switch แถมมาให้ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ยากไม่ยาก อันนี้ก็จะเป็นเสียงของ blue switch นะครับผมเดี๋ยวผมลองลองทำการเปิดดูก่อน ดูทีว่าไม่มีแบตไม่ได้ชาร์จแบตจะเปิดได้ปะโอเคก็อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับถ้าได้มานะครับมันเปิดได้เลยนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีที่เปลี่ยนตรงนี้นะครับที่เห็นก็จะเป็น Bluetooth บี ที หนึ่ง นะครับ บี ที สอง บี ที สาม แล้วก็ สองจุดสี่ กิกนะครับผมแล้วก็ใช้สายนั่นเองนะฮะสวยงามจริงๆนะครับโอเคแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมไปลองใช้ก่อนนะครับว่าจะใช้ยากขนาดไหนหรือว่าโอเคไม่โอเคยังไงเดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบในการเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนโหมดไฟกันดีกว่านะครับว่าวิธีการเปลี่ยนโหมดไฟนั้นกดปุ่มไหนบ้างจริงๆแล้วนะครับหลายๆคนที่ใช้มาจะรู้นะครับว่ามันจะมีปุ่ม เอฟ เอ็น นะครับหรือปุ่มฟังก์ชันอยู่ตรงนี้นะฮะวิธีเปลี่ยนโหมดไฟนะครับกดปุ่มนี้นะครับนี่ฟังก์ชันคู่กับปุ่มนี้จะมีรูปไฟอยู่นั่นเองนะฮะให้เราการกดฟังก์ชันแล้วกดไปที่ปุ่มนะครับแค่นี้นะครับโหมดไฟก็จะเปลี่ยนนะครับโหมดไฟนะครับจะมีทั้งหมดสิบห้าแบบนะครับผมสลับกันไปนะครับผมก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้อันไหนนะครับอย่างเช่น breathing เอ่ย หรือว่าเวฟเอยหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถอันนี้ก็จะมีแบบเป็นเพลงเป็นอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้กดปุ๊บแล้วก็จะเป็น wave wave แบบนี้นะฮะก็กดฟังก์ชันนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็น snake นะครับผมก็มีให้ใช้สิบห้าแบบเลยนะครับก็แล้วแต่เลือกใช้กันได้ตามใจชอบนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับผมนอกจากเราจะปรับได้แล้วนะครับว่าจะให้ไฟ เป็นสีอะไรหรือว่าโหมดแบบไหนนะครับเราสามารถเปิดปิดไฟได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เอาไว้ใช้งานกลางวันหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็กดตรงนี้แล้วกดปุ่ม enter นะครับผมแบบนี้นะครับก็จะทำการปิดไฟไปเลยนั่นเองนะฮะก็สามารถปิดได้สำหรับคนที่แสบตาหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะฮะนี่ปิดแล้วก็เปิดได้ด้วยนะครับผม ในส่วนของเวลาที่ถ้าเกิดว่าเรานะครับเปลี่ยนโหมดแล้วนะครับมันยังสามารถสลับได้ด้วยนะครับสลับว่า ตัวนี้ฉันอยากจะเปลี่ยนสีหรืออะไรอย่างนี้นะครับเราก็กดตรงนี้นะครับแล้วกดเลือกปุ๊บ นี่นะครับ มันคือการเปลี่ยนสีไฟนั่นเองนะฮะ จากปกติเมื่อกี้นี้นะครับเวลามันออกนะครับมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสีแบบเวฟก็คือมีเจ็ดสีเลยนะครับก็สามารถเลือกเปลี่ยนแบบนี้ได้นะครับกดตรงนี้นะครับ กดได้ฝั่งเดียวนะครับก็คือจนกลับมาเป็นสีเดิมนะครับผมก็กดตรงตัวอักษรทอผู้เท่านะครับผมตรงนี้นะครับกดฟังก์ชันนะฮะ แล้วก็เรายังสามารถปรับ speed ได้ด้วยนะครับ speed จะอยู่ตรงนี้นี่สองปุ่มใกล้ๆปุ่ม enter นะครับผม ก็ speed หรือว่าช้าลงนั่นเองนะฮะก็สามารถปรับได้ นี่นะครับเห็นไหมครับว่าความเร็วมันเพิ่มขึ้นนะครับผม อันนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้จะอยู่ได้มันจะมีทั้งหมดห้าระดับนะครับก็ลองปรับเล่นกันดู นะอันนี้ระดับที่หนึ่งนะครับผม ระดับที่สอง ระดับที่สามระดับที่สี่แล้วก็ระดับที่ห้านะครับอันนี้คือความเร็วสูงสุดแล้วนะฮะ อ่าก็ลองลองเล่นกันได้นะครับสามารถปรับความเร็วยังไม่พอนะครับนอกจากปรับความเร็วแล้วเรายังปรับความสว่างได้ด้วยนะครับอย่างเช่นนี่ ปรับความสว่างนะครับจะอยู่ใกล้ๆปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับปุ่มเปลี่ยนโหมดอยู่ตรงนี้นะครับปรับความสว่างจะอยู่สองอันนี้นะครับผมก็ได้ห้าระดับเช่นกันนะครับผมก็ลดความสว่าง อ่าจนถึงปิดเลยนะครับ อันนี้เพิ่มความสว่างนะครับ ได้ทั้งหมดถึง ห้า ระดับเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอปิดไฟให้เห็นชัดๆแล้วกัน อ่าโอเคนะครับ อันนี้คือต่ำสุดนะครับ ค่อยๆ อันนี้เพิ่มระดับที่น่าจะเป็นระดับสองนะ ระดับสาม ระดับสี่ แล้วก็ระดับห้า สว่างสุดนะครับผมก็คือต่ำสุดก็คือเป็นระดับศูนย์นั่นเองนะครับ หรือปิดไปเลยนะครับผม อ่า หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่เดสอง สาม สี่ ห้า อันนี้คือสูงสุดนะครับผมก็สว่างสุดนั่นเองนะฮะก็นี้ก็มีให้เล่นนะครับ ความเร็วแล้วก็สวิตช์ตั้งเปลี่ยนสีหรือว่าความสว่างนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับ ปุ่มจะอยู่แถวนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดปุ่มนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันนั่นเองนะฮะ ก็อันนี้ก็สามารถใช้ได้ แล้วก็ยังมีปุ่มอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็น Print Screen เอยหรือว่าปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับ จริงๆแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ใช้ตัวนี้แบบไร้สายนะครับ ตัวนี้นะครับยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับผม นี่ปุ่มมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตรงปุ่ม Q W E R แล้วก็ตัว T นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการเลือกนะครับว่าคุณจะใช้แบบไหน จะใช้ตัวนี้แบบไหนนะครับ โดยการกดปุ่มฟังก์ชันนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณจะใช้สายนะครับ ก็จะใช้ฟังก์ชัน T นะครับ ตัว T ตรงนี้นะครับ มันก็จะเลือกเป็นสายนะครับ เพราะตัวนี้นะครับจะแถมสาย Type C นะครับ เสียบเข้ากับคอมด้วยนะครับผม ก็สามารถใช้สายในการในการใช้งานได้นะครับ ก็กดฟังก์ชันและกดตัว T พร้อมกันนั่นเองนะครับ มันก็จะเลือกสาย ส่วนใครจะใช้เป็น Wireless นะครับ เป็น สองจุดสี่ จี นะครับ เขาก็จะมีตัว ยู เอส บี ตัวน้อยตัวนี้ให้นะครับผม ก็ไปเสียบนะครับผม แล้วก็เลือกเป็นตัวฟังก์ชัน R นะครับ แบบนี้นะครับ มันจะกระพริบกระพริบเห็นไหมครับ ก็คือตอนนี้มันกำลังหาสัญญาณนะครับ ต่อได้ก็สามารถใช้ได้นั่นเองนะครับ แล้วยังไม่พอนะครับ ตัว Q W E นะครับ อีก สาม ตัวตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นบลูทูธอันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม นะครับ สำหรับที่ถ้าเกิดเราเชื่อมต่อไว้ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ หรือว่า สาม โมเดล หรือว่าสมาร์ทโฟน สาม ตัว หรือว่าแยกกันเป็นต่อบลูทูธคอมไว้ หนึ่ง อันนะครับ เราก็กดได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อบลูทูธของ Android หนึ่ง อัน เราก็เลือกแบบนี้นะครับ หรือ iOS หรือ Mac เราต่อไว้เราก็เลือกแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ ก็สามารถสวิตช์ได้เลยนะครับ มีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ก็คือมีบลูทูธทั้งหมด สาม ตัวนะครับ W เอ้ย มีตัว Q นะครับ W E นะครับ บลูทูธหนึ่ง บลูทูธสอง บลูทูธสาม นะครับ ตัว R ก็จะเป็น Wireless นะครับ เป็น สองจุดสี่ G นะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นตัว T นะครับ ก็คือเป็นสายนั่นเองนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมใช้สายอยู่นะครับ นี่มันก็จะสามารถเลือกได้นะครับ ว่าตัวนี้เออใช้สายอยู่นะนะครับ ก็ถ้าแล้วแต่ว่าคุณจะไปใช้กับอะไรนั่นเองนะฮะก็เลือกเอานะครับ ตอนนี้นะครับ มันก็เลือกสายแล้วนะครับ มันก็จะ เชื่อมใช้งานได้นะครับผมแบบนี้เลยง่ายๆนะครับเรียบร้อยนะครับผมก็สำหรับการใช้งานสวิตช์หรือว่าเปลี่ยนโหมดของสีไฟนะครับมันง่ายมากๆนะครับส่วนสำหรับคนที่เอาไปใช้นะครับผมมันก็มีซอฟต์แวร์ให้ด้วยนะครับซอฟต์แวร์ก็อย่างที่เห็นไปนะครับในหน้าจอคอมก็สามารถเปลี่ยนโหมดตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนไฟได้จากตรงนั้นเหมือนกันนะครับก็แล้วแต่คนจะเลือกอ่ะอย่างเช่นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีบน เขาเรียกอะไรบนคอมพิวเตอร์ให้ดูนะครับบนโปรแกรมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบมาโครนะครับใครที่ชำนาญชำนาญก็มาตั้งในโปรแกรมได้เช่นกันนั่นเองนะฮะตั้งมาโครได้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันอีกทีแล้วกันว่า สำหรับตัวนี้เสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ เสียงจะเป็นอย่างไรเป็น Blue Switch นะครับผม Blue Switch นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน โอเค เสียงจะประมาณนี้เลยนะครับ มันดังไหมผมบอกเลย Blue Switch จะดังนะครับ เบาลงมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็น Brown Brown Switch นะครับผม แล้วผมว่าเบาสุดน่าจะเป็นตัว Red Switch นะครับ ก็เลือกใช้ได้นะครับ เขาแถมให้อีก สี่ อันนะครับ อย่างละสี่ อย่างละสี่สวิตช์นะครับ ผมก็มีสวิตช์สีน้ำตาลเนี่ย สี brown เนี่ยมา สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็สีแดงหรือว่าสี red เนี่ยมาอีก สี่ ตัวนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็เอาไว้เปลี่ยนกับพวก W W เนี่ย ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับ เอาไว้เล่นเกมหรืออะไรอย่างงี้ครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเปลี่ยนโหมดไฟนะครับ แล้วก็เสียงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ แล้วหลังจากที่เราได้ทำการเชื่อมต่อกับคอมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือต่อผ่านสายนะครับ มันจะมีรู ยู เอส บี Type C อยู่ตรงนี้นะครับ แต่คราวนี้นะครับเราจะมาทำการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธกันบ้างนะครับผม โดยตัวนี้ผมจะเชื่อมต่อกับแท็บเล็ตด้านหน้าตรงนี้นะครับ วิธีการก็โคตรจะง่ายเลยนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปว่า คิว ดับเบิลยู อี เนี่ยเป็นบลูทูธตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามนะครับ แล้วให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเชื่อมกับตัวไหน อย่างเช่นผมกดฟังก์ชันนะครับ เลือกตัวที่สอง กดค้างไว้แบบนี้นะครับผม มันก็จะเป็นสีน้ำเงินกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ ให้เรามาเลือกนะครับในนี้นะครับ แล้วก็ดูว่ามีตัว ยู เอส บี เอ้ยไม่ใช่ มีตัวบลูทูธเนี่ยเปิดทำงานอยู่ไหมนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราจะเป็นบลูทูธตัวที่สองนะครับผม กดฟังก์ชันนะครับผม แล้วกดตัว W นะฮะ <coughs> กด W นะครับผม แล้วก็ลองดูในแท็บเล็ตของเรานะครับว่ามีตัวบลูทูธเปิดให้เราทำการเชื่อมต่ออยู่หรือเปล่านะครับผม เสร็จแล้วนะครับให้เราทำการเชื่อมต่อนะครับ มันจะชื่อว่า บี ที ห้าจุดศูนย์ เค บี นะครับ ผมก็ทำการเชื่อมต่อไป แต่อันนี้ผมเชื่อมไว้แล้วนะครับ เป็นตัว อ่าเป็นตัว Q นะครับผมแล้วก็ผมก็แตะเชื่อมไปนะครับมันจะชื่อว่า บี ที ห้าจุดศูนย์ เค บี นะครับผม พอเชื่อมเสร็จไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับเราก็มาลองทดสอบการพิมพ์นะครับพอดีว่าแท็บเล็ตตัวนี้นี่ครับมันมีปัญหาเรื่องการสวิตช์ภาษานะครับเรื่องคีย์บอร์ดหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะมันชอบมีปัญหานะครับผมไม่รู้ว่ารุ่นอื่นเป็นหรือเปล่านะครับตัวนี้ผมเวลาทดสอบเนี่ยก็มันก็จะได้เป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวก่อนละกันนะฮะ แต่จริงๆหลายๆตัวมันทำได้แต่ผมไม่รู้ว่า ตัวนี้มันมีปัญหาอะไรนะครับผม ซึ่งมันมีวิธีการแหละนะครับว่าจะให้ จะให้มันเป็นตามที่เราต้องการได้นะครับเปลี่ยนภาษาไทยได้นั่นแหละแต่ว่า มันต้องมีท่าท่าแปลกอีกท่าหนึ่งนะครับสำหรับแท็บเล็ตของผมตัวนี้นะครับผม แบบนี้นะครับก็คือทำงานได้นะครับมันก็พิมพ์แบบนี้เลยนะฮะ ก็ถือว่าการเชื่อมต่อเมื่อจะเป็นผมเชื่อมต่อบลูทูธกับคอมพิวเตอร์เนี่ยใช้งานได้ดีเลยนะครับไม่มีการ delay นะครับอย่างเช่นตอนนี้เวลาเราพิมพ์ไปนะครับอันนี้เป็นการเชื่อมต่อบลูทูธกับแท็บเล็ตนี้นะครับมันไม่ไม่ delay เลยนะครับดูนะครับพิมพ์ไปมันก็ขึ้นเลยเห็นไหม อ่าอย่างที่ทุกคนเห็นในจอนะครับผม พิมพ์ไปมันก็ขึ้นเลยแบบนี้เลยนะครับก็คือมั่นใจได้นะครับว่ามันไม่ delay นะครับผมแต่มันจะมีบางช่วงนะครับที่ไฟเนี่ยมัน dim ลงไปนะครับหรือไฟมันดับลงไปเนี่ยเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ของมันนะครับจริงๆแล้วมันสามารถเช็คแบตเตอรี่ได้กดฟังก์ชันตัวแล้วก็ตัวลบนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับมันจะมีไฟสีเขียวแถบตรงนี้นะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับแบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็อยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เห็นไหม แบตเตอรี่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับเราก็สามารถเช็คได้นะครับผมปล่อยมันก็จะหายแบบนี้นะฮะ นี่ก็สามารถเช็คได้เหมือนกันนะครับแบตเตอรี่โอเคนะครับผมแล้วก็ช่วงมัน dim เนี่ยเวลาเปิดขึ้นมามันจะมีแบบหน่วงนิดนึงนะครับผมอันนี้เท่าที่ลองสัมผัสมานะจะเป็นประมาณนั้นนะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้นะครับไม่ delay เลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับพิมพ์พิมพ์ไปมันก็ขึ้นเลยนะครับผมถือว่าโอเคเลยแต่เสียงอย่างที่บอกว่าเสียงกวนกวนใจแน่นอนนะครับถ้าเกิดจะใครที่จะไปใช้แบบที่ทำงานอะไรอย่างนี้นะครับป่วนแน่นอนนะผมบอกเลยนะครับ นี่ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับสำหรับตัวเชื่อมต่อกับบลูทูธตัวนี้นั่นเองนะฮะโอเคครับเรามาสรุปกันดีกว่าสำหรับเจ้าตัว Tsunami นะครับหกสิบแปด เขาเรียก Tsunami เอ็ม เค หกสิบแปด Max ตัวนี้นะครับผมเป็นคีย์บอร์ด ทั้งไร้สายทั้งมีสายแล้วรองรับ อาร์ จี บี ด้วยนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับอยู่ตรงนี้แล้วนั่นเองนะฮะมาสรุปการใช้งานกันสำหรับใครที่จะซื้อไปใช้สำหรับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ มันคือ Tsunami นะครับผม เอ็ม เค หกสิบแปด Max นะครับ มีปุ่มทั้งหมด หกสิบแปด ปุ่มนั่นเองนะครับยังไม่พอนะครับ คุณยังจะได้นี่นะครับเป็นสวิตช์นะครับแถมอีก แปด ตัวนะครับ เป็น Brown Switch สี่ ตัว แล้วก็ Red Switch อีก สี่ ตัวนะครับ สามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้แล้วก็เปลี่ยน keycap ได้ด้วยนะครับ ผมก็มีให้อย่างละ สี่ ตัว ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเป็นตัวสีเป็น Brown Switch นะครับ คุณก็จะได้แถมเป็น Blue Switch ไปนั่นเองนะฮะ มันก็สลับกันนั่นเองนะครับ โดยตัวนี้นะครับที่ผมสั่งมาจะเป็นตัว Blue Switch นะครับ เอ็ม เค หกสิบแปด Max มี หกสิบแปด ปุ่มนะครับ เป็น Blue Switch อย่างที่ทุกคนได้ยินนะครับผมเสียงมันก็จะ สำหรับผมนะ Blue Switch เนี่ยจะดังมากๆนะครับผมเสียงกดเนี่ย นี่ อย่างที่ทุกคนได้ยินนะครับ เสียงมันดังมันจะดังมากนะครับ ดังกว่าพวก Brown หรือว่า Red นะครับ ปกติผมจะใช้ตัว Brown นั่นเองนะฮะตัวนี้นะครับข้อดีของมันก็คือกดมันมากนะครับ สำหรับการเล่นเกมใครเล่นเกมนะกดโคตรมันนะครับมันเลยนะครับ อย่างเช่นผมเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันกดมันมากๆนะครับผมข้อดีของมันนะฮะกดแบบ คือเรารู้ว่ากดปุ่มอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็การสะท้อนคืนเนี่ยหรือว่าตัวตอนมันเด้งเนี่ยถือว่าแบบดีมากๆนะครับผมเด้งเร็วมากๆเลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมันได้เสียงที่แบบเร้าใจมากๆเลยสำหรับ Blue Switch นะเร้าใจมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปใช้พิมพ์งานในออฟฟิศหรืออะไรเงี้ยผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าผมเคยไปแล้วนะครับ ป่วนมากนะครับสะเทือนทั้งออฟฟิศนะครับผมเสียงโคตรดังเลยนะฮะมีแต่คนถามว่าแบบเอ้ยใครใช้อะไรทำไมเสียงดังจังนั่นเองนะฮะอันนี้ก็อยู่ที่ว่าทุกคนจะ เอาไปใช้ทำอะไรนั่นเองครับสำหรับเล่นเกมหรือว่าอะไรอยู่ที่ห้องเนี่ยผมถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าเอาไปใช้ในออฟฟิศเนี่ยผมว่าเออสั่นสะเทือนแน่นอน ซึ่งผมรู้สึกว่ามันอาจจะดังไปหน่อยนั่นเองนะฮะก็ก็ถ้าเกิดใครอยากเอาไปป่วนเพื่อนก็ได้นะครับ ถ้าสายเดียวกันเพราะปกติตอนผมเอาไปเนี่ยผมใส่หูฟังตัดเสียงนั่นเองนะครับผมก็ลองลองคิดดูแล้วกันว่ามันน่าจะเอาไปหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะเออตัวสวิตช์เนี่ย ตัว keycap ดิมันมีความสูงประมาณหนึ่งนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยใช้แบบสูงๆแบบนี้อาจจะใช้แบบต่ำหรือเรียบๆอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่โอเค แต่สำหรับผมอะผมเคยใช้แบบนี้มานะครับ แล้วก็ตัวที่ใช้อยู่เป็น Brown Switch อีกตัวนึงเนี่ยอันนั้นก็ก็มันก็สูงประมาณนี้ถือว่ากดมันดีนะครับ แต่ว่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะชอบแบบเรียบๆแล้วแบบกดแบบนุ่มๆเป็นพวกเอ่อ rubber do rubber dome อะไรพวกเนี้ยอันนั้นก็ก็แล้วแต่นั่นเองนะฮะก็แล้วแต่แต่ว่าผมชอบแบบนี้นะครับผมเพราะว่าผมเล่นเกมด้วยนั่นเองนะฮะและอย่างหนึ่งตัวนี้นะครับมีไฟ อาร์ จี บี ให้คุณเล่นอีกต้อง สิบห้า โหมดกันเลยทีเดียวปรับความเร็วปรับความสว่างได้เปลี่ยนรูปแบบของไฟได้นั่นเองนะฮะอันนี้เป็นลูกเล่นที่สวยงามและการเอาเพิ่มความสวยงามและการสำหรับใครที่ใช้แบบอ่ะอย่างเช่นมืดๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีแต่ว่า จะบอกว่าตัว Keycap นะครับผมมันเจาะรูให้ไฟออกเฉพาะตัวภาษาอังกฤษเห็นไหมครับ ทุกคนจะเห็นแต่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ส่วนภาษาไทยเนี่ยมันจะไม่ได้เจาะรูไว้ก็คือจะไม่เห็นนั่นเองนะครับผมก็เจาะไว้แต่ภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีภาษาไทยด้วยนะครับ keycap มีภาษาไทยนะครับผมแต่ว่าตัวภาษาอังกฤษจะอยู่ด้านบน ตัวภาษาไทยจะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ต้องมองดีๆหน่อยนะครับ พวก shift พวกอะไรเงี้ยเวลาจะใช้ shift นะครับ อย่างเช่น ตัว F เนี่ยจะมีสระโอกับดอเด็กเห็นไหมครับว่าตัว shift เนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับดอเด็กอยู่ฝั่งขวานะครับ ผมก็อันนี้ก็ดูให้ดีด้วยนะครับ ผมก็ถ้าเกิดว่าใครใช้แบบถนัดแล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาตรงนี้นั่นเองนะครับ สำหรับการสวิตช์นะครับไม่ว่าจะเป็นบลูทูธหนึ่ง สอง สาม นะครับผม คิว ดับเบิลยู อี ตัวนี้นะครับ ผมถือว่าการใช้งานดีนะครับ เปลี่ยนได้ไวนะครับ กดฟังก์ชันปุ๊บสวิตช์เปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่มีบลูทูธนะครับผม อย่างเช่นคอมตั้งโต๊ะอะไรเงี้ย ก็มีตัว wireless ตัว สองจุดสี่ กิกให้นะครับ ก็สวิตช์มาได้ แล้วก็มี ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับ หรือถ้าใช้ตั้งโต๊ะจริงนะครับ มีสายให้เลยก็มีนะครับ เป็นสาย ยู เอส บี Type C เขาแถมมาด้วยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้บอกตอนแกะกล่องนะครับ ก็มีแถมมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ด้านในนะครับ ไม่ใช่ ไม่ได้ใช้ถ่านนั่นเองนะครับ เป็นแบตเตอรี่นะฮะก็ถือว่าสวิตช์ได้ไวมากๆนะครับ ผมก็ไม่มีปัญหาเรื่องการสวิตช์อุปกรณ์นั่นเองนะครับ เพราะว่าผมใช้คอมสองเครื่องนะครับ อันนี้เป็นสายกับอีกเครื่องที่ทำงานเนี่ยจะเป็นบลูทูธนะครับ ผมก็ใช้งานได้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ พกไปทำงานได้น้ำหนักไม่หนักมากนะครับ น้ำหนักไม่หนักมาก แต่ก็หนักนะครับ เพราะว่ามันจะต้องวางอยู่กับพื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาการมีน้ำหนักเนี่ยมันจะทำให้มันไม่เคลื่อนนั่นเองนะฮะก็ไม่ได้ว่า lightweight แบบเบาๆบางๆหรืออะไรขนาดนั้นนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งตัวสวิตช์เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เป็น Outemu นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาสวิตช์อื่นมาใส่ก็ทำได้เช่นกันนะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าตัวเพจเขามีให้สั่งซื้อหรือเปล่านะครับ ก็ลองไปตามดูนะครับ ที่เพจของ Tsunami นะครับ กดใต้คลิปได้เลยนะครับผม แล้วก็ใครจะสั่งซื้อตัวนี้ในราคา สองพัน เอ่อ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ราคาอยู่ราวๆนั้นแหละนะครับ ก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เป็นเอ่อ Shopee ของ Tsunami นะครับผม แล้วก็เป็นแฟนเพจ Tsunami อะไรเงี้ย ไปกดติดตามเขาไว้หน่อยนะครับ เป็นช่องทางการขายแล้วกันนะครับ มันก็ยังมีอย่างอื่นให้เล่นอีกมากมายนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดไร้สายที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคนะฮะ นี่ Tsunami เอ็ม เค หกสิบแปด Max นั่นเองนะครับ จริงๆมันมีตัวอื่นอีกนะ เออ แล้วก็จริงๆมันมีหลายสีด้วยนะครับ กดลิงก์ไปดูใต้คลิปได้เลยนะ อันนี้เป็นสีเทานะครับ มันจะมีสีเทา สีดำ สีชมพู เห็นสีชมพูด้วยนะครับ ก็ลองไปเลือกดูว่าคุณสนใจตัวไหนนั่นเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ RESdevCH Channel สวัสดีครับผม ผมแนะนำเลยนะฮะ ใครจะไปใช้โคตรป่วนเลยนะครับ สวัสดีครับ